ครับผมนายแพทย์กรกฎชรากรนะครับเป็น หัวหน้าคณะแพทย์ประจำ ทีมชาติไทยของการแข่งขันพาราลิมปิกครั้งนี้นะครับ ก็ทางทีมแพทย์ของเราก็มี คุณหมอจากหลายสาขานะครับมาร่วมกันทำงานนะครับดูแลครอบคลุมตั้งแต่การเจ็บป่วยเล็กน้อยจนถึงอาการบาดเจ็บเฉียบพลัน ยาที่เอามาก็ครอบคลุมอาการที่พบได้บ่อยในระหว่างการแข่งขันนะครับก็ 80-90% นะครับนอกจากนี้ก็เรายังมีการดูแลนักกีฬา ในทุก องค์ประกอบนะครับตั้งแต่เรื่อง การให้คำแนะนำเรื่องสารอาหารเสริมหรือว่าเรื่องการโดปปิ้งนะครับ แล้วก็มีการ ให้คำปรึกษา กรณีที่ ต้องการฟื้นฟูสมรรถภาพหรือว่าเสริมสร้างสมรรถภาพนะครับแล้วก็ กรณีที่มีการเจ็บป่วยในช่วงกลางคืนก็จะมีคุณหมอผลัดเปลี่ยนกันดูแลตลอดนะครับตอนนี้เรามีเลเซอร์แล้วก็สามารถฝังเข็มได้นะครับ นักกายภาพนะครับมา ด้วย1ท่านนะครับ ก็จะช่วยเรื่องการ ทำกายภาพยืดเหยียดนะครับหรือว่าบริการติดพวก Kinesio tape นะครับเพื่อให้การแข่งขันเนี่ยดำเนินไปได้เรียบร้อยด้วยดีครับ ก็ห้องของเราก็จะมี บริการตั้งแต่ตรวจโรคทั่วไปนะครับตรวจโรคที่เกิดจากการบาดเจ็บครับแล้วก็มีกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟู ภายหลังการบาดเจ็บนะครับเนื่องจาก โดยในช่วงนี้เนี่ยเราต้องเน้นระยะเรื่อง social distancing แล้วก็ไม่อยากให้คนมาเจอกันเยอะๆนั่นจะใช้เป็นระบบนัดนะครับ ก็คือเป็น ช่วงเวลาให้นัดกัน แล้วก็มาตามนัดนะครับ เพราะฉะนั้นนักกีฬาที่มาใช้บริการก็จะไม่แออัดนะครับ แล้วก็มั่นใจได้ว่าจะปลอดภัยนะครับ เราจะมีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามาใช้บริการนะครับ แล้วก็วัดความหนาแน่นของออกซิเจนก่อนใช้บริการครับ แล้วก็ถ้าดูจากตามเตียงอุปกรณ์เนี่ยจะมีผ้าคลุมเตียงอยู่ ซึ่งเมื่อ เสร็จจากการรับบริการแล้วเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนผ้าคลุมทุกครั้งนะครับ แล้วก็มีการทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็เป็นพวกผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้นักกีฬาหรือผู้มารับบริการเนี่ยมั่นใจได้ว่าทางเราก็มีการป้องกันอย่างสูงสุดเช่นกันนะครับ รวมถึงบุคลากรที่มาทำงานก็ได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับ ก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับนักกีฬาระดับหนึ่งครับ สำหรับเรื่องการป้องกันมาตรการของเจ้าภาพเนี่ยก็อันนี้เข้มงวดมากนะครับเริ่มมีตั้งแต่ ก่อนเดินทางเลยนะครับ จะต้องมีการรายงานอุณหภูมิ 14 วันก่อนเข้าประเทศนะครับ แล้วก็ ต้องมีการตรวจโควิด 72 ชั่วโมงก่อนเข้าประเทศนะครับ ยิ่งเฉพาะถ้าเป็นการแข่งในครั้งนี้เนี่ยมีทั้ง 72 ชั่วโมง แล้วก็ 48 ชั่วโมงก่อนเดินทางนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผลเป็นบวกก็คือจะไม่มีสิทธิ์เข้าประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่ว่าถึงจะผลเป็นลบ แต่ว่าเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจคัดกรองตั้งแต่ที่สนามบินนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอน เมื่อมาถึงสนามบินเนี่ยก็จะใช้เวลาเพราะว่าต้องตรวจโควิดก่อนเมื่อโควิดผลเป็นลบถึงจะ เข้ามาในหมู่บ้านนักกีฬาได้ครับแล้วก็ในหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยก็คือจะเป็นระบบเป็น bubble นะครับ ก็คือเข้ามาแล้วออกไม่ได้นอกจากตามสนามที่ได้รับ การแนะนำเฉยๆนะครับเป็นสนามที่เราต้องขออนุญาตแล้ว ครับแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันที่ทางญี่ปุ่นจะให้เราทำทุกวันนะครับ เป็นการรายงานอาการการรายงานอุณหภูมิ รวมถึงแอปพลิเคชันติดตามตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า นักกีฬาออกนอกเส้นทางหรือว่า ตามแล้วไม่พบเนี่ยอันนี้ก็จะมีการตามได้นะครับ
ครับ
ส่วนมาตรการป้องกันโควิดของทางทีมชาติไทยเองเนี่ยเราก็แนะนำเรื่องของ DMHTT นะครับตามที่ทาง สาธารณสุขได้แนะนำนะครับ ตั้งแต่การเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ การแนะนำให้ล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ เรามีการตรวจวัดอุณหภูมิทุกวัน แล้วก็ส่งน้ำลายไปตรวจหาเชื้อโควิดทุกวันครับตามมาตรฐานของเจ้าภาพเท่าที่ดำเนินมาก็ของนักกีฬาไทยยัง ไม่มีใครมีปัญหานะครับผ่านทุกคนนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทีมงานก็ของทีมชาติไทยตอนนี้ผ่านทุกคนอยู่นะครับ